สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมเคนะครับ ก็ในวันนี้จะมารีวิวกันพลา high grade จาก Mobile Suit Gundam 08 Team อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น RGM 79G Gm Ground Type นะครับ ตัวนี้ก็เป็นการพาออกปี 2017 นะครับ number กล่อง 202 นะครับ ออกมาก่อนgundam Ground Type เนาะ ก็ตัว Ground Type ก็จะใช้ตัว body เดียวกันกับตัวนี้นั่นเองนะครับ แต่ว่าผมเอามารีวิวทีหลังเนาะ สำหรับตัวนี้ก็ คือเป็นหุ่นอะไรนะ หุ่น ลูกน้อง หุ่นกีกี้ หุ่นเบสอะไรเงี้ยเนาะ นะครับ ของ เรื่องนี้ ของฝ่ายสหพันธ์นะครับ ในเนื้อเรื่องเนี่ยก็ คือตามบทมันเลยครับ คือออกมาน้อยมากนะครับ แทบแบบก็คือตามบทบาทเลยนะ ตัวประกอบโผล่มาตายอะไรเงี้ยโผล่มา โดนยิงอะไรเงี้ยนะ บทค่อนข้างน้อยนะครับ ของที่ให้มานะก็ จะมี beam saber effect จะเป็นแบบเดียวกันนะครับ สองอันเนาะ แล้วก็ Rocket Launcher นะครับ หน้าตาประมาณนี้ แล้วก็ net gun นะครับ แล้วก็โล่ แบบเดียวกันนะครับ แล้วก็ปืน machine 100 มิลนะครับ แล้วก็ชิ้นที่เอาไว้ติดกับตัว Rocket Launcher แล้วก็เหน็บไว้ตรงช่วงเอวด้านหลังนะครับผม สำหรับตัวนี้ลืมบอกไปนะว่าผมทำสีด้วยนะครับ ทำสีบางส่วน ส่วนใหญ่ก็ weathering ทำคงทำคราบอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ มันจะมืดๆหน่อยนะครับ ก็ คอนเซปต์ในการทำสีตัวนี้ก็คือ อยากจะทำให้มันเป็นแบบว่าเป็น real mobile suit ที่ใช้บนพื้นโลกจริงๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องเนี่ยมันก็จะให้เราเห็นถึงทรัพยากรในสงครามที่มีอย่างจำกัดนะครับ ก็ จะทำประมาณว่ามีแผ่นเหล็กเนี่ยมาแปะไว้นะครับทำเป็นเหมือนเกราะเสริมเนาะตรงนี้นะครับ แล้วก็ จะมีตรง โล่ด้วย นะครับ แล้วก็ ทำแบบรูให้เหมือนเป็นรอยเชื่อมน็อตนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีรอย damage ด้วย ประมาณนี้เนาะ สีจะทำเป็น ช่วงแบบ top view นะครับ ที่เป็นส่วนสีก็ จะเป็นสีเขียวสีกากีแล้วก็ เป็นเหมือน dry brush ด้วยสีเขียวนะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ เพราะว่ามันค่อนข้างมืดนะครับ น่าจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ แล้วก็ทำเป็นคราบสนิมทั้งตัวนะครับ แล้วก็ ใต้เท้าจะเป็นแบบพวกเหมือนคราบดินคราบโคลนอะไรอย่างนี้นะเพราะว่า มันเป็น mobile suit ที่ใช้บนพื้นโลกนะครับก็ไม่พ้นนะที่จะต้องเจอโคลนเจอดินอะไรเงี้ยสู้กันในป่าด้วยนะครับ แล้วก็พ่นเคลียร์ด้านด้วยนะครับตัวนี้ เนาะประมาณนี้ ในส่วนของจุดขยับก็จะเหมือนกันกับตัว gundam ground type ที่ผมรีวิวไปเลยนะครับเพราะว่าเป็นโครงเดียวกันเนาะ อ่ะ ก็ไปไวๆเลยแล้วกันนะครับหมุน แขน ตัวจอยก็เหมือนกันนะครับ หัวก็หมุนไม่ได้รอบ เงยได้ ก้มขนาดนี้นะครับ เอวก็หมุนได้ประมาณ หนึ่งนะครับซึ่งตัวนี้ไม่หลวมนะครับตรงชิ้นนี้ไม่ค่อยหลวมค่อนข้างที่จะแน่นโอเค นะครับประมาณนี้ กระโปรงก็จุดขยับเดียวกันนะครับ ตรงแมกกาซีนตรงข้างกระโปรงก็ถอดได้เหมือนกัน ประมาณนี้นะครับ ขาก็ เตะ ประมาณนี้นะคล้ายๆกันนะครับจุดขยับอย่างที่บอกไป ต้นขาก็ หมุนได้ประมาณหนึ่ง นะครับแต่ไม่ได้รอบนะ มันสุดเกลียวมาแล้ว ประมาณนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวอาวุธที่เขาให้มาเล่นนะครับ ก็จะเริ่มจากตัว launcher นะครับ rocket launcher ก็ประมาณนี้ ตัว magazine ถอดได้ แต่จะแน่นหน่อยเพราะว่าติดสีนะครับ แล้วก็ตรงด้ามจับ ก็ได้ประมาณนี้ แล้วก็จะ มีอุปกรณ์นี้มานะครับ ซึ่งมันจะติดอยู่ด้านหลัง ตรงนี้จริงๆด้านหลังเนี่ยก็จะมีชิ้นนี้ มาให้นะครับในกรณีที่ ไม่ได้ใส่อุปกรณ์นะครับจะเป็นประมาณนี้ อันนี้ถอดได้แล้วก็ติดเป็นชิ้นนี้เข้าไปแทนนะครับ น่าจะด้านนี้ ปึ๊บ แล้วก็นี้ติดเข้าไปแทน พอติดไปแล้วเนี่ยมันจะขยับลำบากขึ้นนะเพราะว่า มันติดด้านหลังนะครับ ประมาณนี้ ถอดออกมานะครับ ตัวปืน รู้สึกว่า มันจะมีอันนึงนะครับผมลืมนะ โอเคครับก็ มันจะมีชิ้นหนึ่งนะครับเป็นชิ้นมือนะครับจะเป็นมือแบร์นะในลักษณะนี้เลยนะครับแต่ว่าจะเป็นสีของตัวของจิมนะ ให้มาข้างซ้ายนะครับข้างหนึ่งแต่ว่า เมื่อกี้ผมเห็นอยู่นะครับแต่ว่า ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน เนี่ยเดี๋ยวต้องไปหาอีกทีหนึ่งครับหลังกล้องนะแต่ว่ามันให้มานะครับผมโอเค มาต่อที่โล่นะครับ โล่ลูกเล่นก็จะเหมือนกันเนาะกับ ตัว gundam นะครับกาวไทยตั้งได้ ก็จะมี อันนี้มาซึ่งอันนี้ก็หลวมนะครับเหมือนกันเลย นี่ขนาดทำสีแล้วเนี่ยยังหลวมเลยนะครับ ก็ติดเข้าไป ข้างแขนประมาณนี้ นะครับ beam saber นะครับ เอฟเฟกใส่กับ beam saber แล้วก็ลองใส่ที่มือนะครับ อันนี้มันทำสีนะครับมันก็เลยจะแบบ ฝืดๆหน่อยมันก็เลยจะติดนะครับไม่หลุด นะครับสำหรับ beam saber แล้วก็ ต่อมาก็จะเป็นปืน180ลูกเล่นเหมือนกันถอด magazine ได้ กลางที่จับปืนแล้วก็พันท้ายนะครับ มันติดสีหน่อย ก็เสียบเข้าไปที่มือเลยครับตรงๆแต่จะเสียบยากนิดนึงเพราะว่ามันติดสีนะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับต่อไปปืนเน็ตกันนะครับ ในเนื้อเรื่องเนี่ย เราจะไม่ได้เห็นจิมใช้นะครับจะเป็น gundam ground type แทนซึ่ง มิเกลเป็นคนขับนะครับ ปืนเน็ตกันเนาะ อันนี้เขาก็ให้มานะครับอาวุธก็3อย่างนี้ สำหรับหุ่นลูกน้องนะครับ อาวุธถือว่าให้มาเยอะนะ3อย่างเลยนะครับ ก็ ประมาณนี้เนาะ สำหรับคะแนนตัวนี้นะครับผมให้7 เต็ม 10นะครับผมก็โดยรวมก็ถือว่าดีนะของก็ให้มาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิว ไฮเกรด จิม ground type นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้อง ขอชิ่งไปก่อนนะครับเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม